4 วิธีดูแลสุขภาพด้วยตนเอง ฉบับประหยัด เงินไม่หายแถมร่างกายแข็งแรง เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่หลายๆ คนให้ความสำคัญ หลายคนหมดเงินมากมายในแต่ละปี เพื่อจัดการเรื่องสุขภาพ ทั้งซื้อประกัน ตรวจร่างกาย อาหารเสริม เข้ายิม เข้าฟิตเนส รวมๆแล้วเกินหมื่นต้นแน่นอน สำหรับคนที่ใส่ใจสุขภาพ วันนี้เรามีวิธีดูแลสุขภาพแบบประหยัดมาฝากกัน 1. เลือกทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ อาหารกับสุขภาพเป็นของคู่กัน การที่เราจะมีสุขภาพดีได้นั้น การกินถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักในการดูแลตัวเอง เราจึงควรต้องกินอาหารให้พอดีและหลากหลายในแต่ละวัน เลือกกินอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาครบทั้ง 5 หมู่ โดยเน้นไปที่โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตที่มีประโยชน์เป็นหลัก เสริมผักผลไม้ที่ให้เกลือแร่และวิตามิน ที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงอาหารจำพวกไขมันและอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง แต่ถ้าหากคุณกินในปริมาณที่พอดีก็จะเป็นผลดีต่อร่างกายและจิตใจ แถมยังช่วยเยียวยาอารมณ์ให้ดีขึ้นโดยไม่ต้องเสียสุขภาพจิตอีกด้วย 2. ออกกำลังกาย สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือการออกกำลังกาย ปัจจุบันการออกกำลังกายมีหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับความชอบ ไลฟ์สไตล์ และสภาพร่างกายของแต่ละคน แต่ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายชนิดไหนก็มีส่วนช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง และมีสุขภาพดีขึ้นมากทั้งนั้น การออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายอย่างหนัก แต่การออกกำลังกายที่ดีควรทำเป็นประจำสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ 30 นาที หรือสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง โดยเลือกรูปแบบการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกาย ช่วงวัย และความถนัด เพราะจะช่วยทำให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้น และออกกำลังกายได้ไม่มีเบื่อ แถมได้ลดน้ำหนักไปในตัวอีกด้วย 3. ดื่มน้ำให้เยอะๆ เพื่อสุขภาพและผิวพรรณ การดื่มน้ำเป็นสิ่งสำคัญพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดี ที่ขาดไม่ได้เลยในชีวิตประจำวัน นอกจากจะช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วยังช่วยปรับสมดุลของร่างกาย บรรเทาความเมื่อยล้า ช่วยในเรื่องระบบเผาผลาญและการขับถ่าย แถมยังทำให้สุขภาพผิวของเราดีขึ้น ปริมาณน้ำที่เหมาะสมกับร่างกายในแต่ละวัน โดยประมาณคือ 2 ลิตร ดังนั้นเราควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8-10 แก้ว เพื่อการดูแลสุขภาพที่สมบูรณ์ นอกจากนี้แนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ เพราะจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ สมองฝ่อ โรคตับอีกทั้งยังมีผลต่อกล้ามเนื้อและกระดูกในระยะยาวอีกด้วย 4. พักผ่อนให้เพียงพอ ในการดูแลตัวเองให้มีสุขภาพดีนั้น ก็คือการนอนหลับให้เพียงพอ เพราะในช่วงที่เรานอนหลับนั้น อวัยวะต่างๆได้หยุดพัก หรือทำงานน้อยลง เป็นช่วงเวลาที่ระบบภูมิต้านทานจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และสะสมพลังงานสำรองไว้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเราควรนอนให้ครบ 8-10 ชั่วโมงต่อคืน จะทำให้เราตื่นมาและรู้สึกสดชื่น เปรียบเสมือนการได้ชาร์จแบตร่างกายได้เต็ม 100% ในทุกๆวัน แค่ 4 วิธีดูแลสุขภาพง่ายๆ แค่นี้ก็ทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้แล้ว การมีสุขภาพดีและแข็งแรงเป็นพื้นฐานของการมีชีวิตที่ดี ถือเป็นวิธีที่ทำให้ตัวเองมีความสุขได้ง่ายที่สุด เพราะเมื่อเรามีสุขภาพที่ดีแล้ว เราก็จะมีความพร้อมมากในการทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีคุณภาพ รวมถึงสามารถใช้เวลากับคนที่คุณรักได้ยาวนานกว่าที่เคยถือเป็นกำไรเสียด้วยซ้ำ สุขภาพที่ดีสร้างได้ อยากรู้ว่าดีแค่ไหนต้องลอง